สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิติรุจน์ สัตยาภิรมย์นะครับ รหัสนักศึกษา 644104028 นะครับผม เอกกลองชุดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนองค์ประกอบของการเขียนโน้ตนะครับผม ตัวโน้ตดนตรีหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงดนตรีนะครับ ก็การอ่านโน้ตดนตรีหรือบทเพลงต่างๆ ก็เช่นเดียวกับการอ่านหนังสือโดยทั่วไปนะครับ กล่าวคือผู้เรียนหรือผู้อ่านจะต้องจดจำสัญลักษณ์และพยัญชนะเบื้องต้นที่ใช้แทนเสียง เช่น ก ข ค แล้วก็ ฮ หรือสระต่างๆนะครับ แล้วจึงนำสิ่งเหล่านี้มารวมกัน แล้วสะกดเป็นคำๆ จึงมีความหมายที่เราสามารถเขียนให้เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึก ความนึกคิดต่างๆ และเป็นการ ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ในทางดนตรีก็เช่นกันนะครับ ความคิดของผู้ประพันธ์เพลง cover อะไรพวกนี้นะครับ ที่แต่งเพลงออกมา ถูกบันทึกที่ ตัวโน้ตนะครับ ให้นักดนตรีได้เล่นและ ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้ผู้ฟังได้ฟังโดยนักดนตรีที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ตัวโน้ตที่ใช้ในบันทึกในลักษณะต่างๆ จะกลายเป็นโน้ต โสตภาษาของผู้ฟังครับ หนึ่งตัวโน้ตดนตรีนะครับ เป็นระบบการบันทึกโน้ตแทนเสียงดนตรีตั้งแต่ ศตวรรษที่ 11 โดย กีโดเซอร์อโลโซนะครับผม บาทหลวงชาวอิตาเลียนนะครับ ต่อมาได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสมบูรณ์อย่างที่เราได้พบเห็นและใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวโน้ตสามารถบอกและสื่อให้นักดนตรีทราบถึงความสั้นยาว ต่ำสูง ระดับของเสียงได้ครับ เราจึงควรมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ ลักษณะของตัวโน้ตดนตรีดังนี้นะครับ 1นะครับโน้ตตัวกลมนะครับ 2โน้ตตัวขาว 3โน้ตตัวดำ แล้วก็จะมีตัวโน้ตคาเบ็ดด้วยครับโน้ตคาเบ็ดก็จะมีโน้ตคาเบ็ด1ชั้น แล้วก็ โน้ตคาเบ็ด2ชั้น โน้ตคาเบ็ด3ชั้น นะครับ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของตัวโน้ตนะครับข้างล่างนี้ครับ การเปรียบเทียบลักษณะตัวโน้ตนะครับ จะอธิบายได้ว่า โน้ตตัวกลม1ตัว ได้ตัวขาว2ตัว หรือได้ตัวดำ4ตัวนะครับผม ต่อไปโน้ตตัวขาว1ตัว ก็จะได้ตัวดำ2ตัวนะครับ โน้ตตัวดำ1ตัว ก็ได้เป็นคาเบ็ด1ชั้น2ตัว นะครับผม ต่อไปโน้ตเขบ็ต1ชั้น1ตัว ก็จะได้เขบ็ต2ชั้น2ตัวนะครับผม ต่อไปนะครับ การที่จะกำหนดให้ตัวโน้ตหางชี้ขึ้นหรือลง ให้ยึดเส้นที่3ของบรรทัด5เส้นนะครับ เป็นหลักนะครับ บรรทัด5เส้น น่าจะรู้จักกันนะครับ กล่าวคือโน้ตตัวที่คาบอยู่เส้นที่3และต่ำลงมา หางตัวโน้ตจะต้องขึ้น ส่วนโน้ตที่คาบอยู่เส้นที่3หรือสูงขึ้นไปหางตัวโน้ตจะต้องชี้ลงนะครับ สำหรับโน้ตที่คาบอยู่เส้นที่3เองหางก็จะขึ้นนะครับ หรือลงก็ได้ ให้ยึดตัวโน้ตที่อยู่ภายในห้องหรือโน้ตที่อยู่ข้าง เคียงเป็นหลักนะครับ ตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตเขบ็ตหางจะขึ้นหรือลง ชายธงอยู่ด้านขวาตลอดนะครับ อยู่ทางด้านขวาเสมอเลย นะครับ ตัวโน้ตที่อยู่ใต้เส้นที่3ลงมาหางขึ้น ตัวโน้ตที่อยู่ เส้นที่3ขึ้นไปหาง นะครับผม หางจะลง ต่อไปก็จะเป็น ตัวหยุดนะครับ หรือว่าเครื่องหมายพักเสียงนะครับ ก็คือการบรรเลงดนตรีหรือการร้องเพลงในบทเพลงใดบทเพลงหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีตอนที่หยุดไปและการหยุดนั้นอาจจะเป็น 4 3 2 นะครับ จังหวะหรืออาจมากนะครับ มากกว่านี้ หรือว่าน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับผู้แต่งนะครับผม การบันทึกตัวหยุดนั้นได้กำหนดเป็นเส้นสัญลักษณ์เช่น ตัวโน้ตซึ่ง โดยทั่วไปตัวหยุดนะครับ หมายถึง สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเงียบ เสียงดนตรีหรือร้องแต่อัตราจังหวะยังคงดำเนินไปตลอดนะครับ ตัวหยุดจะถูกเขียนลงบรรทัด5เส้น เช่นเดียวกับตัวโน้ตมีลักษณะต่างกันดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อันบนสุดก็คือตัวหยุดตัวกลมนะครับ อันที่2ก็คือตัวหยุดตัวขาวนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายหยุดนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น ตัวหยุดหัวดำนะครับ แล้วก็ตัวหยุดเขบ็ต1ชั้นนะครับผม อันนี้ก็คือภาพเปรียบเทียบและ ตัวหยุดนะครับ โน้ตตัวหยุด ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตราจังหวะ โน้ตและก็ตัวหยุดนะครับ โดยปกติ จังหวะของโน้ตที่มีค่าผันแปรตามเครื่องหมายกำหนดจังหวะดังที่กล่าวมาแล้วข้างบนข้างต้น ด้วยขีดจำกัดของอัตราจังหวะที่ถูกกำหนดเป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะ จึงมีวิธีการเพิ่มจังหวะให้กับตัวโน้ตและตัวหยุด เพื่อเพิ่มให้ความสามารถในการ ให้กับตัวโน้ตและตัวหยุด นอกจากนี้ยังเพิ่มสีสันของทำนองเพลงด้วย การเพิ่มอัตราจังหวะมีหลายวิธีดังนี้นะครับ 1. การโยงเส้น การเพิ่มอัตราจังหวะโดยการใช้เสียงโยงที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะครับ หรือเส้นโค้งแบบขึ้นนะครับ ใช้กับตัวโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกับเท่ากับได้2กรณีก็คือใช้โยงเสียง ตัวโน้ตภายในห้องเดียวกัน หรือโยงเสียงต่างห้องก็ได้นะครับ มีความหมายคล้ายกับเครื่องหมายบวกนะครับ การเขียนเส้นโยงให้เสียง ให้เขียนเส้นโยงที่ตำแหน่งหัวตัวโน้ตนะครับ ส่วนตัวหยุดไม่ต้องใช้เครื่องหมายโยงเสียง เช่นดังนี้ครับ โน้ตที่อยู่ที่สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นการโยงข้ามห้องนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็นวงกลมนะครับ โน้ตที่อยู่ในวงกลมจะเป็นการโยงภายในห้องเดียวกันนะครับ ไปนะครับ เป็นการปะจุดนะครับ เป็นการเพิ่มอัตราจังหวะของตัวโน้ตโดยการปะจุดนะครับ เพิ่มเข้าไปด้านหลังของตัวโน้ตที่ต้องการเพิ่มอัตราจังหวะจุด ที่นำมา ประหลังตัวโน้ตประลังตัวโน้ตนะครับ มีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตข้างหน้า แล้วรวมกัน เช่นดังนี้นะครับ ถ้ามีจุด2จุด จุดตัวหลังจะมีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งของจุดตัวแรกนะครับ โน้ตที่อยู่ในเส้นสี่เหลี่ยมนะครับ โน้ตจะปะจุดเพิ่มอัตราจังหวะ เป็นการเพิ่มอัตราจังหวะนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องหมายตาไก่นะครับ หรือศูนย์ เป็นเครื่องหมายทางดนตรีที่มี ลักษณะคล้ายตาไก่ คนไทยเราก็เลยนิยมมาเรียกง่ายๆนะครับ ตามลักษณะที่เห็นว่าตาไก่ ใช้สำหรับการเขียนกำกับตัวโน้ตใด ตัวโน้ตหนึ่ง ผู้แต่งต้องการให้การยืดเสียงออกเพื่อความพอใจ นะครับ แล้วก็การเขียนเครื่องหมายตาไก่นิยมเขียนกำกับไว้กับตัวโน้ต และจะมีผลกับตัวโน้ตตัวนั้นๆ ไม่ว่าจะตัวโน้ตใดก็ลักษณะใดก็ตามนะครับผม อันนี้คือรูปภาพประกอบนะครับ ต่อไปนะครับ ระดับเสียงนะครับ ด้วยการบันทึกโน้ตทางดนตรีเราสามารถ ทำให้ ทราบถึง ระดับเสียงนะครับ หรือความแตกต่างของเสียงที่แน่นอนได้นะครับ ในการบันทึกเสียงอยู่โดย ใช้บรรทัด 5 เส้นนะครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นสูงต่ำของเสียงชัดเจนนะครับ โดยการวางตัวโน้ตต่างๆ ไว้บนบรรทัด 5 เส้น ซึ่งประกอบไปด้วย เส้น 5 เส้น 4 ดังนี้นะครับ บรรทัด 5 เส้น ประกอบไปด้วย 5 เส้น มีอยู่ 5 เส้นนะครับ มีอยู่ 4 ช่อง นะครับ ภาพ จะแสดงบรรทัด 5 เส้นนะครับ จากภาพซึ่ง ข้างต้นซึ่งหมายถึงเส้นตรง 5 เส้นที่ลากขึ้นขนานกันในแนวนอน เราสามารถจำแนกระดับเสียงสูงถึงต่ำได้นะครับ ในรูปแบบเป็นรูปธรรมได้ดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพนี้นะครับ คือ ตัวโน้ตเรียงจากสูงต่ำขึ้นไปเสียงสูงนะครับ ก็อย่างเช่นตัวโดเรมีฟาซอลาทีโดขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ ขอโทษนะครับ แล้วก็ที่2ตัวโน้ตเรียงจากเสียงสูงลงมาเสียงต่ำ นะครับ ก็บรรทัด 5 เส้นจะมีเพียง 11 ตัวโน้ตหรือ 11 เสียงเท่านั้นนะครับ แต่ความจริงแล้วผู้ประพันธ์เพลงหรือ คีย์กวีต่างๆนะครับ ได้เขียนเพลงซึ่งมีระดับเสียงที่สูงหรือต่ำกว่าโน้ตทั้ง 11 ตัวดังกล่าวแน่นอน นะครับ ไปนั่นก็เป็นเครื่องหมายแปรเสียงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ใช้กับกำกับหน้าตัวโน้ตหรือหลังกุญแจประจำหลักเมื่อต้องการ แปลงเสียงให้สูงต่ำ หรือกลับมาเป็นเสียงปกติเหมือนเดิม เครื่องหมายแปรเสียงก็จะประกอบด้วย 5 ชนิดก็คือ 1. เครื่องหมายชาร์ปนะครับ เครื่องหมายชาร์ปนะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียง ตัวโน้ตให้มีระดับเสียงสูง 1/2 เสียงนะครับ เช่น เครื่องหมายแฟลตหรือชาร์ปมีไว้ สำหรับแปลงเสียงของโน้ตให้มีระดับเสียง ต่ำหรือลดลงประมาณ1/2เสียงนะครับ แล้วก็ เครื่องหมาย natural นะครับ คือ มีไว้สำหรับแปลงเสียง ตัวโน้ตที่มีระดับสูงขึ้นต่ำลง1/2เสียง ให้กลับมาเป็นเสียงปกตินะครับ ต่อไปเป็นเครื่องหมาย double sharp นะครับ มีไว้สำหรับแปลงเสียงของตัวโน้ตให้มีระดับเสียงสูงขึ้น2ครึ่งเสียงนะครับ หรือ 1 เสียงเต็มนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเครื่องหมาย double flat นะครับผม มีไว้สำหรับแปลงเสียงของตัวโน้ตให้มีระดับต่ำลง2ครึ่งเสียงหรือเสียงเต็มนะครับผม ต่อไปครับเป็นกุญแจประจำหลักนะครับ ก็จะมี1กุญแจซอลนะครับ เป็นเครื่องหมายประจำหลักที่ใช้กันมามากนะครับสำหรับนักบันทึกระดับเสียงเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องที่มีระดับกลางถึงสูง ภาษาอังกฤษ เรียกว่า G clef นะครับ หรือ Treble นะครับ Treble clef โดยทั่วไปเรียกว่ากุญแจซอลนะครับ ในการเขียนกุญแจซอลบันทึกโดยหัวกุญแจ ให้คาบ2เส้นที่2บรรทัด5เส้นนะครับ โน้ตทุกตัวที่คาบอยู่บรรทัด5เส้นที่2นะครับบรรทัด5เส้นก็จะมี เสียงเดียวกับที่กุญแจคือซอลนะครับ ตัวอย่าง อันนี้ครับ กุญแจซอล นะครับ แล้วก็กุญแจฟานะครับ เป็นเครื่องหมายประจำหลัก เป็นเครื่องหมายประจำหลักนะครับ ที่นำกันมาใช้สำหรับการบันทึกเสียงของเครื่องดนตรี หรือเสียงร้องที่มีระดับต่ำนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า F clef นะครับ หรือ Bass clef นะครับ โดยทั่วๆไปใช้มัก เรียกว่ากุญแจฟานะครับ ในการเขียนกุญแจฟาโดยหัวกุญแจให้คาบเส้นที่4ของบรรทัด5เส้นนะครับ โน้ตทุกตัวที่คาบอยู่บรรทัดที่4ของบรรทัด5เส้น จะมีเสียงเดียวคือกุญแจฟา นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็รับชม EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ